เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอ็มในช่อง xcact นะครับและในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนใช้งาน API เบื้องต้นใน Python กันนะครับผมโดยโปรเจกต์ที่ผมจะสอนทำในวันนี้นะครับผมจะสอนทุกคนใช้ API ในการดึงข้อมูลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาครับผมส่วนของโปรเจกต์จะเป็นยังไง ไปดูครับ เอาละครับก่อนที่เราจะทำการลงมือโค้ดกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของ API ที่เราจะทำการใช้กันก่อนนะครับผมโดย API ที่เราจะทำการใช้กันในวันนี้นะครับเราจะเอาจากของเว็บ disease dot h h นะครับผมโดยเดี๋ยวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งหน้าเว็บไว้ใต้ description นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะผมจะใช้ในส่วนของ API ที่เป็นโควิด สิบเก้า ของแต่ละประเทศนะครับโดยตัว API นี้นะครับจะใช้เป็น method get ก็คือเราจะสามารถดึงข้อมูลออกมาได้อย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถโพสต์ข้อมูลอะไรกลับไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนของค่าที่ตอบกลับมานะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลในลักษณะของ JSON นะครับผมก็คือเป็นข้อมูลที่ประกอบด้วย key และ value ประมาณนี้ครับโดยคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ API เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มโค้ดกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนไฟล์หนึ่งครับผม พอสร้างไฟล์เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการ import ในส่วนของ library request นะครับตัวนี้เอาไว้รับค่าจากตัว API นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับตัวนี้ date time ตัวนี้เอาไว้แปลงค่าจาก timestamp ให้กลายเป็นเวลาปกตินะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการสร้างตัวแปรเอาไว้เก็บชื่อประเทศนะครับผมตรงนี้จะเก็บเป็นชื่อประเทศแบบเต็มๆหรือว่าจะเป็นย่อๆแบบของผมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมจะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึงครับผมโดยตัวนี้นะครับจะทำการเก็บลิงก์ของ API เอาไว้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะผมจะทำการ request เข้าไปที่ server ของตัว API นะครับแล้วก็ทำการให้มันส่งข้อมูลกลับมานะครับโดยตรงนี้ครับผมจะทำการเช็คด้วยนะครับว่า connection เราสมบูรณ์ไหมถ้าสมมติว่าไม่สมบูรณ์นะครับผมก็จะให้มันส่ง error ออกมาแล้วออกจากโปรแกรมทันทีครับผม หลังจากที่เราทำการส่ง request ไปแล้วนะครับพอมันตอบกลับมาแล้วก็ทำการอ่านค่า JSON นั้นก่อนนะครับผม หลังจากที่เราทำการอ่านค่าจากตัว JSON เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการแปลงตัวของเวลาล่าสุดที่อยู่ในรูปของ timestamp ให้กลายเป็นเวลาปกติที่เราสามารถอ่านได้นะครับผม โดย format เวลาตรงนี้นะครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยว่าจะตั้งเป็นยังไง จะเป็นปีเดือนวัน หรือว่าวันเดือนปีก่อนก็แล้วแต่เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะทำการดึงข้อมูล time zone ที่เราอยู่ปัจจุบันนะครับผม โดยตรงนี้นะครับจะช่วยเราบอกเวลาได้ว่าเวลาปัจจุบันเนี่ยมันห่างกับเวลามาตรฐานเท่าไหร่นะครับ เวลาอัปเดตข้อมูลจะได้ไม่ต้องสับสนนะครับผม ต่อไปนะครับเราจะทำการเอาข้อมูลที่อ่านได้จาก JSON นะครับมาเก็บไว้ในตัวแปรของแต่ละอันนะครับ โดยตัวข้อมูลที่ผมจะนำไปแสดงผลนะครับก็จะมีในส่วนของยอดผู้ติดเชื้อรวม ยอดผู้ติดเชื้อรายวัน ยอดรักษารวม ยอดรักษารายวัน ยอดตายรวม แล้วก็ยอดตายรายวันครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการปริ้นข้อมูลที่ทำการดึงมาจากตัวแปรอีกทีนะครับผม โค้ดทั้งหมดก็จะประมาณนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยดีกว่าครับผม โดยคร่าวๆก็จะเป็นอะไรประมาณนี้แหละครับ เท่านี้เราก็สามารถใช้ API ในการดึงข้อมูลโควิดมาแสดงผลได้แล้วนะครับผม เอาละครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว API ที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับถ้าสมมติใครอยากรู้ว่าตัว API มันทำอะไรได้มากกว่านี้เนี่ยก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม มันไม่ใช่แค่ว่าดูได้แต่ละประเทศอย่างเดียวนะ แล้วก็ในส่วนของโค้ดนะครับผมก็จะทิ้งเป็นลิงก์ Github ไว้ใต้ description เหมือนกันครับผม แล้วก็นะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ผมว่ามันต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะนะในการใช้ API นะครับสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ใช่ก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ